สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็กลับมาใน Dandy World กันอีกครั้งหนึ่ง โดยภายในคลิปนี้เนี่ยมีเป้าหมายครับว่าจะไปตามล่าน้องฟักทองนั่นเอง เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เจอเลยฮะ <laughs> ไม่เจอเลย เดี๋ยวมันไม่ได้การต้องเจอบ้าง เพิ่มเปอร์เซ็นต์กันหน่อย ก็คือคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ ก็ตามล่าเหมือนอย่างเมื่อก่อนที่ผมเคยทำคลิปเก็บเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไปเรื่อยๆฮะ ก็ไว้ดูเพลินๆกันได้เนาะ มาก่อนเริ่มเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันสักเล็กน้อยแล้วกันนี่ ความคืบหน้าตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยังอีกไกลเลยกว่าจะได้ ก็อ่ะผมจะพยายามเก็บให้เร็วที่สุดแล้วกัน เพราะอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมฟาร์มเกมอื่นด้วยนะ อย่าง Hunty Zombie เนี่ยก็ฟาร์มอยู่ ฟาร์มแบบหัวหมุนเลยตอนนี้ แต่ Hunty Zombie นี่ง่ายหน่อย ส่วน Dandy World เนี่ยโอ้โห <laughs> บางทีก็เจอง่ายๆ บางทีก็ไม่เจอเลย อะไรประมาณนี้ได้แหละนะ ถ้าใครที่เล่น Dandy World มาเป็นประจำอยู่แล้วก็จะเข้าใจกัน โดยเฉพาะเล่นคนเดียวด้วยเนี่ย <laughs> ยิ่งแล้วใหญ่เอามาสิมาวันนี้ผมจะเล่นเป็นโรเจอร์นะครับ กดเลือกมาได้เลย มาเก็บการวิจัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แล้วก็ส่วนของ Trinkets เนี่ย อืม ผมอยากลองเอาแว่นขยายออกก่อน แล้วก็เอาอันนี้ครับ รางวัลการมีส่วนร่วม ก็คือเพิ่มโอกาสในการตรวจสอบทักษะ มันก็แค่จะมีโอกาสเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเกิด skill check อ่า บ่อยขึ้นน่ะ เออ ประมาณนั้น เกิด skill check บ่อยขึ้น แต่ว่าจะลดขนาดนะฮะ ขนาดของ skill check ให้เล็กลง เล็กลงมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ได้เยอะมาก ผมอยากจะลองใส่เซตนี้ดูฮะ ก็คือโบแล้วก็รางวัลอันนี้เนาะ อยากลองดู เพราะว่าไม่เคย ไม่เคยใช้เซตนี้เลยนะ อ่ะ สุดท้ายก็ไปลองดูนั่นแหละ <laughs> ก็จะเน้นที่การเคลื่อนที่นิดหน่อย แล้วก็การสกัดน้ำดำควบคู่กันไป อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาตี้แล้วกัน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเจอกันใหม่ ไปฮะ let's go โอเค เข้ามาแล้ว ก็เจอทีมครบตี้มั้ง หนึ่ง อ่ะ ครบครบนะครับ แปดคน แถมมีน้องฟักทองด้วย แม่ แต่ทำไมช่วงนี้นี่มันดูกระตุกกระตุกนิดๆแฮะ หรือผมคิดไปเอง วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันอังคาร ไม่มีอะไรนี่ ปกติสุขทุกอย่างนะฮะ ช่วงนี้ <laughs> ไม่มีอะไรนะ เออ อ่า นี่ครับ อันนี้น้องฟักทองนะ จริงๆผมเห็น skill ไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกอีกทีตอนที่ผมได้ตัวละครเหล่านั้นแล้วกัน ดูความเร็วในการสกัดน้ำดำฮะ โอ้โห ก็คือเทียบเท่ายัตตะนะ แต่ว่ายัตตะนี่อาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของ skill check อ่า เพราะว่าน้องฟักทองนี่มาสุดทุกทางเลยนะฮะ ทั้ง skill check แล้วก็ความเร็วในการสกัดน้ำดำนี่ <laughs> สุดๆหมดอะ ดี ดีมากๆ แต่ว่าผมเพิ่งสังเกตแฮะ น้องฟักทองนี่ตัวเล็กมากนะครับ ดูดิฮะ ตัวเล็กแล้วก็ แล้วก็หัวกลมปุ๊กด้วย น่ารักจัดๆ <laughs> เออ คือน่ารักจริงอันนี้ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ถึงชั้นที่ห้าแล้วกันตอนนี้ก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องรีบร้อนอะไรยิ่งตัวละครแบบผมด้วยเนี่ยโอ้โห <laughs> ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับเดินเก็บเดินคือพยายามไม่เป็นภาระให้ใครก็พอเพราะว่าตัวละครอื่นๆนี่น่าจะมีประโยชน์มากกว่าผมแน่นอนเดี๋ยวผมค่อยเฉิดฉายตอนที่เหลือกันน้อยๆตอนนี้ก็แค่ล่องลอยไปก่อน <laughs> อ่ะไปฮะ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะผมยังไม่เคยมีสถิติได้ในชั้นที่ห้าเลยขอเจอเลยได้ไหม นบไม่มีฮะแถมไฟดับอีกหมาป่าหอนโอเค เฮ้ย อยากเจอสักครั้งนะให้ชื่นใจอ่ะเจอแล้วมันแบบชื่นใจอ่ะแบบเนี้ยมีไหมจะได้สบายใจหน่อยว่าเอออย่างน้อยๆก็เจอหนึ่งตัวแล้วนะไม่ต้องไปถึงชั้นที่ยี่สิบการันตีพวกนั้นอันนั้นก็นานไปไม่ต้องไม่ต้องแบบเนี้ยมีไหม คือเฉพาะในกิจกรรมฮาโลวีนนะผมยังไม่เคยเจอในชั้นที่ห้าเลยถ้าเจอได้นี่จะขอบคุณมากๆแต่ไม่ได้นี่สิ อ่ะก็ไปกันต่อโอ้เดี๋ยวนะเพื่อน หัวใจดวงเดียวกันแล้วเหรอ แล้วน้องฟักทองล่ะน้องฟักทองมา มาโอ้หัวใจ <laughs> แล้วเหลือกันแค่นี้อีก โอ้โห มากันแปดเหลือสี่ฮะในชั้นชั้นที่ห้า เออโอ้โห อ่ะดูซิว่าจะมีใครไปได้ไกลเท่าไหร่บ้างกับหัวใจดวงเดียวที่ไม่เจอกล่องพยาบาลอะไรเลยนะฮะตอนนี้คนที่คอยเพิ่มหัวใจก็เหลือหัวใจดวงเดียวอีกใช้ไม่ได้นะครับ skill เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวอะไรจะดวงดีกันขนาดนี้ อันนี้จริงนะเนี่ยตะกี้ก็ไฟดับอันนี้ไฟดับอีกแล้วคือเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้สูงนะฮะเนี่ยแค่นี้เอง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ What คือดวงดีนั่นแหละดวงดีจริงๆไม่งั้นไม่เจอติดกันขนาดนี้ แต่ก็โอเคเพราะว่ามันไฟดับพวกชั้นแรกๆเนาะถือว่าไม่ได้ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้น โอ้ โอเค ชัดเจนนะครับว่ามีคนตุยแน่นอนแต่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นใครนะฮะเดี๋ยวรอเดี๋ยวโอ้อีกแล้วเหรอ โอเคครับเหลือผมกับน้องฟักทอง เฮ้ย <laughs> โอเคขอให้เจอเร็วๆอะแค่นี้ก็พอประมาณชั้นที่สิบเจอเลยนี่ยิ่งดีจะได้ไม่ต้องเล่นนานนะฮะ คือผมเล่นโรเจอร์แล้วมันมันไปยากอะชั้นที่ยี่สิบอะแต่ถ้าเป็นตัวที่ผมเล่นถนัดอย่างยัตตาเนี้ยไปได้แน่นอนแต่ตัวนี้มันไม่ได้อะถึงแม้ว่าจะเคยไปได้นะแต่ว่าตอนนั้นก็คือมีคนอื่นด้วยแต่ถ้าเป็นยัตตานี่โซโล่ได้ ไปรอดูชั้นที่สิบนะฮะว่าจะเจอไหม หรือระหว่างชั้นก็ได้ โอเค ชั้นที่สิบแล้วตอนนี้ ก็ยังอยู่กับน้องฟักทองนะครับอุ้ย อ่า โอเค โอเค โอ้กล่องพยาบาลมาแฮะรอบนี้ นี่ครับอยู่กับน้องฟักทองสองคนนะก็เลือดเต็มด้วยน้องฟักทองนี่ถือว่าใช้ได้เดินปูดเดินปรูด <laughs> คือแบบตัวเล็กแล้วมันเดินเร็วแล้วมันแบบ อธิบายไงดี เออช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าทำไมรู้สึกกระตุกกระตุกแฮะ โอ้ สุดท้ายสุดท้ายก็ยังไม่เจอ คงต้องไปหวังชั้นที่สิบห้าแล้วกันหวังว่านะหวังว่าจะเจอ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆกันก่อน เอามากลับมาพูดถึงเรื่องกระตุกสักเล็กน้อยนะผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ผมไปทำอะไรมาบ้างผมไปไอ้นี่มานี่หว่าลง driver ใหม่ driver การ์ดจอนะฮะเพิ่งไปอัปเดตอาจจะต้องไปปรับแก้อะไรนู่นนี่นั่นสักเล็กน้อยเรื่องนี้ก็ค่อยว่ากันเอาเป็นว่าไปมุ่งหน้ากันต่อโดยผมก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่แล้วกันคือความตั้งใจเนี่ยคืออยากเล่นครั้งครั้งเดียวแล้วเจอไม่ใช่เล่นหลายรอบนะครับมันจะเสียเวลาเอาเนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เจอก่อนขอให้เจอก่อนแค่นี้เลย โอ้ โอ้โน ไม่ ไม่นะเพื่อน น้องฟักทอง โอ้โหเขา เขาไม่เก็บกล่องพยาบาลนะครับเพื่อที่จะให้ผมเนาะเพราะว่าน้องฟักทองเนี่ยเป็น main character นะมีหัวใจแค่อ่าสองดวง คือ main character เนี่ยเก็บอ่าเก็บเก็บแค่ผ้าพันแผลก็พอตอนนี้เพื่อนนี่ bye bye แล้วครับก็ bye bye เพื่อนเพื่อนโดน jump scare <laughs> โอเคโชคดีผมก็ยังคงต้องไปต่อนะฮะเพราะว่ามาไกลแล้วกลับไปเริ่มเล่นใหม่ก็กระไรอยู่นั่งเล่นไปก่อนแล้วกันอีกไม่กี่ชั้นก็จะชั้นที่สิบห้าแล้วแต่ว่าชั้นนี้นี่เจอกู๊ปนะไม่ ไม่ค่อยดี คือตัวอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ตัววิ่งไวอะกับตัวโจมตีไกลแค่นี้ก็พอได้หมดอะแต่ถ้าตัวโจมตีไกลกับตัววิ่งเร็วเนี่ยไม่เอาด้วยไม่เอาด้วยครับเออ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ของผมก็กล่องพยาบาลก็มีผ้าพันแผลก็มีนี่เพียบพร้อมพร้อมบวกเอ้ยไม่สิพร้อมเจอทุกตัวนะฮะมาเลยหัวใจเต็มเปี่ยม <laughs> โอเคไป หลังจากนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบเนิบๆแล้วฮะเพราะว่าเหลือคนเดียวแล้วเนาะ อือหือ <laughs> อยากไปนะแต่เอาอันนี้วะมันเกือบไม่ทัน โอ้จริงๆเอาแบบสุ่มไอเทมดีกว่า อ่ะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ชั้นที่สิบห้าแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเจอเลยไหม มา โอ้ เงียบแบบนี้ไม่มาฮะอือหือชั้นที่ยี่สิบจริงเหรอ ยี่สิบเลยใช่ไหม ก็ได้ จริงๆคือได้นะทุกคนได้ขอขอแค่ไม่โจมตีไกลไม่วิ่งเร็วไฟดับด้วยอะไฟห้ามดับขอแค่นี้เลยนะครับถ้าให้ได้ผมไปได้แน่นอนโดยการเล่นโรเจอร์แล้วก็ไปคนเดียวอันนี้ไปได้ขอแค่อย่างที่บอก <laughs> เออ คือเอาจริงๆในการ์ดของ dyle เนี่ยมันก็มีโอกาสเจอได้นะทุกคนอันนี้บอกไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเข้าไปแล้วอะผมเชื่อเลยว่าการที่เล่นโรเจอร์เข้าไปเนี่ยกว่าจะสกัดน้ำดำเสร็จกี่เครื่องนะ ยี่สิบห้าเครื่องทุกคนคิดว่าไอเทมมันจะพอให้กับน้องฟักทองไหม ไม่น่าพอ ไม่ ไม่น่าจะพอยังยังไงก็น่าจะกลายร่างแน่นอนอืม แต่ถามว่าเจอไหมมันมันมันก็มีโอกาสเจอได้นะอันนี้บอกไว้ก่อนถ้าเข้าไปแล้วเจอเลยนี่มันก็จะได้แบบสองเด้งเลยไงเจอทั้ง dyle แล้วก็เจอทั้งน้องฟักทองโอ้โหของดีนะครับแบบนี้คือเข้าไปแล้วไม่ต้องไปต่อชั้นถัดไปอะเข้าไปเก็บวิจัยแล้วก็ออกเลย <laughs> แค่นั้นเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันออกยากแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังไม่เจอไปกันต่อ โอเค อุ้ย หายไปเยอะเลยนะครับอ่า <laughs> หัวใจผมแล้วก็กล่องพยาบาลอีกโอ้โหหายไปหมดในชั้นในชั้นที่แล้วเจอกู๊ปนะอือหือ เฮ้ย คือไอ้ระบบการยกเลิกการสกัดน้ำดำเนี่ยผมว่าต้องแก้นะไม่งั้นนี่ <laughs> ยากเย็นจริงๆมันแบบมันมันไม่ดีอ่ะเออไหนดูซิชั้นนี้เจอยัตตะเจอกี่ตัวแล้วผมไม่รู้นะครับแต่ว่า มีกุ้งอ่ะมียัตตะกุ้งแล้วก็ตัวนี้แล้วก็อ่าอ่าตัวอะไรนะ เออช่างมันเอาเป็นว่าไม่ใช่ตัวโหดแล้วกันเป็นตัวธรรมดาถือว่าโอเคผมว่าไปถึงนะชั้นที่ยี่สิบได้อยู่ห้ามพลาดก็พอในตอนนี้ต้องตั้งใจเล่นก่อนนะฮะเพราะว่าชั้นนี้นี่ไม่ได้เจอตัวโหดเลยครับ คือเอาจริงรอบนี้ที่ผมเล่นเนี่ยถือว่าดวงดีมากๆนะดวงดีมากๆเจอตัวธรรมดานี่เยอะเยอะเลยอะ main character นี่ตัวเดียวเองมั้งที่ผมเจอเออ นอกนั้นก็เป็นตัวธรรมดาแล้วก็กรุ๊ปที่เจอบ่อยๆถือว่าโอเคมากๆชั้นที่ยี่สิบน่าจะไปได้ห้ามพลาดครับทุกคนห้ามพลาดตั้งใจเล่นโฟกัสแล้วก็จัดไป อุ๊ย อือหือ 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 <laughs> เหลือสองดวงก็ว่าเครียดแล้ว ยังพลาดมาเหลือดวงเดียวอีก ไม่คิดว่าจะมีใครเห็นแล้วนะ แล้วก็ โอ้โห ยัตตะมาจากไหนเนี่ย อือหือ สวยแล้วครับ สวยแล้วครับ ห้ามพลาด คือต้องไปให้ได้ ห้ามพลาดเด็ดขาด อุตส่าห์แบบสุดๆแล้วนะตะกี้นี้ แล้วไม่เจอกล่องพยาบาลเลย โอ้ย เอาเอาใจเย็นๆ ชั้นนี้ไม่ได้ยากอะไร ชั้นนี้ไม่ได้ยากอะไร รีบๆก็พอ โอเค โอเค โอ้โห ตั้งใจสุดๆ อันนี้ แบบ เกรงขั้นสุดเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ยี่สิบ ยี่สิบ เล่นมาเกือบสองชั่วโมง ขอบใจมากแดนดี้ เอาช็อกโกแลตมา อย่างน้อยอันนี้ก็ดี เอามารอบนี้ทำยังไงก็ได้ให้น้องฟักทองโกรธ แค่แค่รอให้น้องฟักทองโกรธแค่นี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนก่อนที่จะให้น้องฟักทองโกรธก็ไปเก็บการวิจัยให้เรียบร้อยก่อน ที่เป็นแคปซูล เก็บมาให้เรียบร้อยแล้วก็ห้องยามืด ห้องยามืดนะ โอเคครับ โอ้ย รอให้โกรธเลยดีไหม ถ้าโกรธเนี่ยก็โอเคหน่อยเพราะว่าการันตีว่าผมจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เอาแบบนั้นไหม คือผมไม่แน่ใจไงว่าจะรอดไหมเนี่ย <laughs> คือเอาให้ชัวร์ไหม เอาเก็บการันตีแล้วกันเนาะ เอ้ยไม่ใช่เก็บการันตี เก็บการวิจัย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยการให้น้องฟักทองเห็น เออแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ค่อยวิ่งปรูด เพราะว่าผมมีช็อกโกแลตอยู่ ก็ถ้าดวงดีก็น่าจะเก็บได้ โอเค เดี๋ยวรอดีกว่านะครับ ถ้าผมออกไปสำรวจแล้วก็เก็บแคปซูลตอนนี้มันเสี่ยงเกินไปนะ เพราะว่าเป็นห้องมืดด้วย ผมไม่อยากพลาดนะครับ ทุกคนมาขนาดนี้แล้วผมไม่อยากพลาดจริงๆ เออ เอามา เอาตามนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอให้น้องฟักทองกด เอาชัวร์ๆก่อน ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วอีกแค่นิดเดียว ผมเห็นแค่สามตัวเองนะ ตัวอื่นนี่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมเดินไปหาเลยแล้วกัน มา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  น้องฟักทองโอเค น้องฟักทองเห็น เห็น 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 การันตีได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ผมวิ่งแล้ว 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 วิ่งปรูด วิ่งปรูด อุ้ย เจอหนึ่ง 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 เจออีกไหม ขออีก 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 หายทั่ว หายทั่ว อุ้ย โอ้ โอ้ ตกใจ ตกใจ วิ่งมาจากไหนเนี่ย ผมนึกว่าวิ่งพ้นไปแล้วนะน่ะ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้เสียหายมาก เจอแคปซูลอันหนึ่งนะครับ ก็ได้มาที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> รอบนี้ของจริง อย่างน้อยก็ไม่เสียเปล่าละ <laughs> มาสิมา twisted แล้วก็น้องฟักทองนี่ครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ไม่ได้แย่เนาะ ก็รวมกับของเก่าอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็รวมของใหม่กับอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ถ้าเจอแคปซูลอีกอันก็ขึ้นไปที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็ได้เยอะ อย่างน้อยๆได้เยอะก็ดี เฮ้ย เกือบไม่รอด คือเอาจริงนะ ถ้าผมพลาดในชั้นที่ สิบเก้า ตรงนั้นนะ ผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่านั่งเล่นมาเกือบสองชั่วโมงเลยนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปนั่งตัดต่อแล้ว คลิปนี้นานจริงๆ แถมตึงมือด้วย ไม่คิดว่าจะหวาดเสียวขนาดนั้นนะฮะ ในช่วงท้าย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งฮะ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม